วันแรกนะครับกับการซ้อม ฟุตบอล ระดับมัธยม และประถมหญิง รวมทั้ง ฟุตบอล7คนป.1 ป.2 ป.3 นะครับ ฝึกการส่งบอลนะครับโดยการเล่นลิงนะครับ อันนี้ระดับประถมศึกษา ก็จะมั่วๆหน่อยนะตอนนี้ โอ้โหนี่สตั๊ดสีส้ม โอ้โห ถอยกันป้ายแดงมาเลยสตั๊ด วงนี้เป็น ประถมช่วงชั้นที่1นะครับป.1 ป.2 ป.3 เหมือนจับปูใส่กระด้งชั้นนี้ โค้ชน่าจะปวดหัวนะดู โค้ชตุ้มกำลังฝึก เล่น ลิงชิงบอลนะครับฝึก การส่งบอลใช้ทักษะ การส่งบอล ทางเท้า ผู้ช่วยตูน เป็นไงบ้างโค้ชวันแรก
วุ่นวาย
วุ่นวาย <laughs> เหมือนจับปูใส่กระด้ง
พอมาเยอะก็เยอะซะเหลือเกิน
<laughs>
เอาไม่พร้อมเล่นฟุตบอลเลย มายืนเฉยไม่เล่นฟุตบอลเลย พอเล่นบอลก็พร้อมเตะบอลไปที่
นักฟุตบอลมา นั่งปัดดอกหญ้ากันแล้ว
เอาเอ้ยหยุดแล้วปฐมตายแล้ว ปฐมหยุดแล้วโอ้ตาย ซ้อมไปหยุดไปจะไปได้อะไรมั้ง
ยังไง มัธยมหญิง ตอนนี้โอ้ไม่พอทีมเลยตอนนี้หายไปไหนหมด โค้ชเรียกรวมแล้ว เดี๋ยว จะซ้อมทีมแล้วนะครับตอนนี้
เด็กๆไปเล่นทางนู้นก่อนไปทางนู้นก่อน
โค้ชเรียกรวมจะซ้อมทีมแล้ว
ไอ้ อะไรวะ ไอพี่มาฝั่งนี้ก่อนมาช่วยพี่เขาก่อน
เออ
กลางมากเลยปีกแค่ตัวเดียว
อืมนะ ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง
โน่นโน่น ไม่ไหววันนี้
แบ็กซ้ายจอมโหด นี่
ปวดอย่างเดียวไม่เล่นอ่ะปวดอย่างเดียว
นี่กองหน้าป่ะเนี่ยกองหน้าหรือกองออย
กองยอ
<laughs> เต็มแล้วครับ จะเริ่มแล้ว
ชิงกันไปชิงกันไป ดูคนก่อนจับบอลแล้วดูไม่มีคนไม่มีคนเลี้ยงมาก่อนดิไม่มีคนเนี่ยรีบทำไมแล้วไม่มีคนไม่ต้องรีบ อย่าไปเตะอาจจะที่เตะตรงข้างเราสิ ไปคนเดียวล็อกให้ได้
เล่นไป
หาคนหาคนตรง ไปเลี้ยงเองล็อกก็ได้ตรงไอ้ปิวน่ะ
ตอนนี้ มัธยมได้ตั้งเตะขึ้นไป
ตั้งเตะมาตั้งเตะมา หาที่ว่างหาที่ว่าง ไปรับบอลด้วยดิไปรับบอลชิ่งไปดิ
ตอนนี้มัธยมบุกแล้วมัธยมบุกขึ้นไปแล้ว เจอปฐมสกัดไว้ มัธยมได้บอล อ๋อโอ้โหล็อกหลอกหลบโอ้โห มัธยมซัดตูมเข้าไป ประถมได้ตั้งเตะจากเขตประตูขึ้นมา โดยน้องแก้มเตะตึมไปแล้วโอ้เจอสกัดไว้ พลิกได้บอลอยู่พลิกได้บอลอยู่พลิกจะส่งให้ใครพลิกเอาล็อกหลบ ให้ขนุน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  ประตูรับไม่ได้เตะตูมยาวออกมา
โอ้อย่ารีบนี่ไม่ต้องรีบ ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อน ไปล็อกไปล็อก
มีแต่ยาเลยเมียน
คลิปนี้ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้รอ พรุ่งนี้นะลงคลิป EP 2 ต่อไปนะครับ